กัปตันพู่สถิติมือเซตอันดับ1ต้องบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่งสำหรับพรพรรณ เกิดปราชญ์ที่หลายๆคนเรียกกันว่ากัปตันพู่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวัย 29 ปีตำแหน่งตัวเซตบอกเลยว่าฝีมือของเธอนั้นไม่ธรรมดาก่อนหน้านี้แสดงผลงานไว้ดีมากๆหลายคนแห่ชื่นชมเพียบซึ่งเธอก็ได้รับการดึงตัวมาเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ได้ตามที่ฝันไว้รายการแรกของพรพรรณที่ลงแข่งขันในนามทีมชาติไทยคือศึกปรินเซสคัพ 2012 ที่จังหวัดนครราชสีมาและในศึกนี้เธอก็ได้มีส่วนในการพาทีมไปคว้าชัยงานนี้พรพรรณขึ้นแท่นทำสถิติมือเซตอันดับ1ของโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สมกับที่ทุ่มเทฝึกซ้อมมานานหลายปีรู้สึกดีใจแทนเจ้าตัวเลยทีเดียวในขณะเดียวกันมีรายงานว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สนามที่ 3 ที่ประเทศบัลแกเรียโดยสนามนี้หากทีมชาติไทยเก็บชัยชนะและประคองอยู่ในอันดับ1ใน 8 จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ทันทีซึ่งก็มีการเปิดเผยสถิตินักวอลเลย์ที่มีสถิติการเซตมากที่สุดและปรากฏว่าเป็นพรพรรณ เกิดปราชญ์ที่มีสถิติการเซตมากที่สุดในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 โดยทำสถิติเซตไปได้ถึง 290 ครั้งขณะที่สถิติเซตเพื่อทำคะแนนสำเร็จได้ถึง 35.85% สถิติดังกล่าวมากกว่าบริสบอนเกิร์สอันดับ 2 จากเนเธอร์แลนด์ที่ทำไปถึง 223 ครั้งอยู่ที่ 67 ครั้งด้วยกันขณะที่สถิติอันดับที่ 3 เป็นของออสเบคานซูจากตุรเคียสทำได้ 184 ครั้งสำหรับโปรแกรมวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สนามที่ 3 ของไทยมีดังนี้วันที่ 29 มิถุนายนเวลา 21 นาฬิกาไทยพบเกาหลีใต้วันที่ 30 มิถุนายนเวลา 17:30 น.ไทยพบกับโดมินิกันวันที่ 2 กรกฎาคมเวลา 20:30 น.ไทยพบบราซิลวันที่ 3 กรกฎาคมเวลา 20:30 น.ไทยพบอิตาลียังไงก็อย่าลืมรอลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ